สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับนะสำหรับ EP นี้นะครับนะเป็นพระเครื่องนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรของหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นเหรียญพิมพ์แปดเหลี่ยมนะครับนะผมบอกเลยว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับตอนนี้สวยมากนะครับแล้ววันนี้นะครับนะผมมีเหรียญแจกมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะไม่มีจำหน่ายนะครับนะฮะที่วัดไม่มีจำหน่ายนะครับนะผมได้แจกมานะครับนะก็ไปซื้อจากชาวบ้านมาบ้างนะพี่นะซื้อจากชาวบ้านมาบ้างนะครับที่ไปรอหน้าวัดนะครับนะก็วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพี่นะก็เรียมเก็บผิวให้เรียบร้อยแล้วครับนะก็มีกล่องนะฮะมีกล่องนะครับมีกล่องให้ครบทุกอันนะครับนะทุกองค์เลยนะครับวันนี้ราคาเบาพี่ชายนะครับนะองค์เพียงแค่350 บาทนะครับ350 บาทนะครับนะ ยกคู่ แค่600 บาทนะครับยกคู่เพียงแค่600 บาทนะครับนะผมไปเลี่ยมให้พี่ไปเลี่ยมเก็บผิวให้พี่อยากให้พี่ได้เก็บได้ใช้กันนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลาพี่นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ เดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยองค์ที่หนึ่งกันเลยพี่ชายนะครับนะนี่ฮะ นี่ครับโอ้โหสวยๆนะครับนะ เรียบกรอบพร้อมเลยพร้อมจะเอาไปใช้งานได้เลยพี่นะครับนี่ เลขคนองค์แรกที่83นะครับนะนี่ <coughs> นี่ครับองค์แรกนะครับเลขคนเบอร์83นะครับ นี่ชัดเจนพี่สวยๆนะครับนะสวยๆนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห สวยๆนะพี่นะครับนะเป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับนะเหรียญแจกในพิธีนะครับพี่ชายนะครับนะฮะนี่ฮะ สวยครับพี่สวยสวยสวยนะฮะผมบอกเลยนะครับเก็บได้เก็บนะพี่นะครับเอาอย่างนี้พี่ชายนะครับนะผมแบ่งปันพิเศษเอา300 บาทพอพี่300 บาทจะส่งฟรีนะครับนะองค์ละ300 บาทจะส่งฟรีพี่นะเหรียญแจกในพิธีพี่นะครับนะนี่ฮะ300 บาทนะครับนะ <coughs> มาดูต่อที่องค์ที่2นะครับ นี่ฮะองค์ที่2นะครับมาเป็นเลขโค้ดเบอร์199พี่โอ้โห เลขโค้ดเบอร์199พี่นะฮะนี่ นะครับ ทำมาจากสวยๆคมๆพี่นะครับ300 บาทนะครับนะองค์ที่2นะพี่นะฮะ มาลุยกันต่อครับองค์ที่3พี่นะครับนี่ฮะ ลองดูลองชมดูนะครับพี่ชายนี่ฮะนี่องค์ที่3นะครับเลขโค้ดเบอร์พี่387นะครับเลขโค้ดเบอร์387นะครับนี่ นี่ครับลองเลือกชมดูนะครับนะองค์ละ300 บาทนะครับ300 บาทเท่านั้นครับพี่ชายนะครับมาไปกันต่อครับองค์ที่4นะครับนี่ สวยทุกองค์พี่นะฮะสวยทุกองค์ครับเลขโค้ดเบอร์282ครับเลข242 282นะฮะขออนุญาตส่องสักครู่พี่ นะครับ อ๋อ282พี่หามเงินหามทองพี่เลขหามนะครับนี่ฮะ รับไปพี่ชายนะครับลองรับดูหน่อยฮะรายการนี้องค์ที่4นะครับนี่ นะฮะองค์ที่4นะครับองค์ละ300ทุกองค์นะพี่300ทุกองค์จะส่งฟรีนะครับ300ทุกองค์จะส่งฟรีนะครับมาเลยต่อองค์ที่5ครับ องค์ที่5เลขค้นเบอร์74นะครับองค์ที่5เลขค้นเบอร์74นะพี่นี่ฮะ ยกคู่550บาทนะครับนะยกคู่550บาทนะฮะ ขอค่าส่งด้วยนะครับนะนี่ฮะองค์ที่5นะครับเลขค้นเบอร์74ครับนะองค์ที่5นะครับมาดูต่อครับองค์ที่6ครับพี่ชาย <coughs> นี่องค์ที่6นะครับ องค์ที่6เลขค้นเบอร์69นะครับเลขค้นเบอร์69นี่นะองค์ที่6นะครับ นี่เลขค้นเบอร์69นะครับนะ นี่ฮะ องค์ที่7ครับ นี่ฮะองค์ที่7นะครับ เลขค้นเบอร์166ครับองค์ที่7เลขค้นเบอร์166ครับนี่ สวยๆนะพี่นะสวยๆนะครับเลขค้นเบอร์166พี่องค์ที่7นะครับ ต่อมาองค์ที่8ครับ โอ้โหแต่ละองค์สวยๆทั้งนั้นนะครับเลขค้นเบอร์298นะครับ เลขค้นเบอร์298นะพี่นะองค์ที่8นะครับ นะครับนะสวยจริงพี่นะครับสวยจริงนะ มาลุยกันต่อครับองค์ถัดไปนะครับองค์ที่9ครับ นี่ฮะองค์ที่9นะครับ เลขค้นเบอร์300นะครับ ใช่ไหมพี่300นะครับนะองค์ที่9นะครับ นะครับ ต่อมาองค์ที่10ครับ เลขค้นเบอร์272ครับเลขค้นองค์ที่10นะฮะเลขเบอร์เจาะ272ครับ นะครับองค์ละ300บาทนะครับ องค์ที่10นะครับองค์ละ300บาทนะครับ นี่ฮะผมบอกเลยครับวันนี้มีแบ่งปันนะพี่ชายนะครับนะ10รายการนะฮะเป็นชอบถูกใจรายการไหนนะปิดเข้ามาได้เลยพี่นะมีแค่10องค์นะครับหมดแล้วหมดเลยเท่านั้นพี่หมดแล้วหมดเลยนะครับนะปิดได้ปิดมาเลยนะครับนะอย่างนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากครับ